คลิปนี้ได้รับการสนับสนุนจากเรือจีโร่เติมกันได้ทุกแพ็กในเกมถูกกว่าเติมเองมั่นใจปลอดภัยสนใจเติมกันแพ็กเกจไหนสามารถสอบถามได้เลยที่ inbox ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปคลิก เลย ครับสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักครับอยู่กับผม HotspringCat กับเกม Blue Archive นะครับวันนี้ก็จะมาแนะนำทีมตีบีน่านะครับผมนะซึ่งแน่นอนว่ารอบนี้เราจะเจอในสถานะกลางแจ้งนะครับและแน่นอนครับผมว่าตัวละครที่เหมาะสมในการตีบีน่ารอบนี้ครับผมก็มีดังต่อไปนี้เลยครับ อ่านี่ก็คือในส่วนของตัวละครครับผมนะที่นิยมใช้มากครับผมในการตีบีน่ารอบนี้นะครับโดยแน่นอนครับผมใครที่สามารถจะทน damage ของบีน่านี่ก็แค่ใส่ตัวลดเกราะไปเยอะๆครับผมแล้วก็อัดในส่วนของตัว damage อย่างเช่นตัวของมิกะเข้าไปก็สามารถจะทำ damage จบได้อย่างไวมากนะครับโดยเฉพาะท่านไหนที่มีการดันสายใยตัวละครครับผมนะยิ่งสูงมากครับผมคะแนนก็จะยิ่งสูงตามไปด้วยนะครับนะโดยเฉพาะตัวของมากิกับตัวของมิกะนะครับผมนะสองตัวนี้จะเป็น key หลักนะครับผมในเรื่องของการทำ damage เลยโดยเฉพาะมิกะเนี่ยต้องบอกเลยว่า phase แรกนี่คือสำคัญมากครับผมนะ อ่ะ ในส่วนของตัวมิกะนะครับ ถ้าเกิดท่านไหนมีการใส่ในส่วนของสายใยตัวละครที่มีสายใยมากกว่า สามสิบ ขึ้นไปนะคะแนนก็จะสูงขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับ ส่วนตัวละครครับผมที่เหลือรองมานะครับผมนะก็จะเป็นตัวของจุนโกะฟีน่าเนรุนะครับผมนะหรือจะเป็นตัวของมิโดริโมบิครับนะที่ค่อนข้างจะใช้งานได้ดีมากครับผมในการตีรอบนี้นะครับรวมถึงตัวของคารินเช่นเดียวกันนะครับ ส่วนตัวแท้งนะครับผมอันนี้ต้องบอกเลยว่าจะใช้ในกรณีที่เราไม่สามารถจะทน damage ไหวถ้าเกิดท่านไหนที่เพิ่งเริ่มตีบีน่าได้ไม่นานนะครับผมนะตัวละครที่สามารถเอามาแท้งบีน่าได้ครับผมนะก็มีประมาณนี้เลยนะครับนะอ่ารวมถึงตัวสองสายสนับสนุนทั้งหลายนะครับนะในกรณีที่เราขาดตัวละครตัวใดตัวหนึ่งหรือไม่ได้ปั้นตัวละครตัวไหนขึ้นมานะครับเราก็สามารถใส่ตัวละครสนับสนุนแถวนี้เอาไปใส่ให้กับปาร์ตี้ได้นะครับนะอันนี้ก็คือแนะนำในส่วนของตัว heal นะครับนะช่วยในเรื่องของการ support ทีมนะและก็สุดท้ายครับผมก็คือตัวที่เพิ่ม Attack ให้กับทีมนะครับผมนะก็จะมีตัวของคณะโนอานะครับผมนะอาซุสะซัมเมอร์นะครับผมรวมถึงอิซึนะนะครับแล้วก็ตัวของอ่า เซรีนะนะครับผมคริสต์มาสครับในส่วนของทีมนะครับนะ ต้องบอกว่ารอบนี้จัดปาร์ตี้ยังไงครับผมนะถึงจะได้ Attack ทีมที่สวยนะครับโดยหลักๆก็จะมีการจัดปาร์ตี้ดังต่อไปนี้เลยนะครับก็จะมีการใช้ทีมนะครับนั่นก็คืออากาเนะนะครับนะอากาเนะอ่ามิกะนะครับนะแล้วก็อีกตัวนึงครับผมก็จะเป็นตัวของอุ้ยนะครับผมเอามาลดค่าคอร์สแล้วก็มากินะครับนะตำแหน่งนี้เลยส่วน special สนับสนุนครับผมก็จะเป็นตัวของอาโกะนะครับผมนะแล้วก็ฮิมารินะครับอันนี้คือในส่วนของ top team นะครับนะแต่ถ้าเกิดใครครับผมนะไม่ได้มีตัวละครหรือขาดตัวละครตัวไหนนะอย่างเช่นตัวของอ่าฟูกะนะครับผมหรือไม่มีตัวของอุ้ยนะครับนะอ่าเราก็สามารถใช้ตัวของฟูกะแทนได้นะครับ อ่าถ้าเกิดเราไม่มีปุ๊บเนี่ยเอาฟูกะมาแทนขึ้นมาปุ๊บตรงส่วนนี้นะครับนะหรือถ้าเกิดเราไม่มีนะครับผมนะตัวอื่นอ่ะอุยเก็บไปนะครับพอไม่มีอุยขึ้นมาปุ๊บนะครับผมนะเราสามารถใช้ตัวของอ่าอิซินะซัมเมอร์นะครับผมนะมาได้นะโดยอิซินะซัมเมอร์ก็ต้องหลบๆนิดนึงนะให้ตัวของบิกะเป็นแท้งแทนนะครับเพราะว่าอิซินะเนี่ยถ้าเกิดเราไม่ได้ปั้นมาดาวสูงพอเนี่ยก็อาจจะโดน damage อันนี้ก็อาจจะเลี่ยงได้ก็แนะนำครับผมนะให้ตัวของอากาเดะนะครับผมนะยืนเป็นแท้งแทนน่าจะง่ายกว่านะครับตรงส่วนนี้เพราะอากาเดะก็ถ้าเกิดใครที่ปั้นมาห้าดาวปืนสามก็ทำ damage ได้ง่ายอิซินะจะมีความสามารถในการลดความสามารถเรื่องของการต้านทาน cri damage ก็ทำให้ตัวของบิกาครับผมยิงได้แรงขึ้นนะครับ อ่าประมาณนี้นะสลับสลับกันไปตามความเหมาะสมนะ โอเคครับงั้นเรามาเริ่มตีกันเลยดีกว่านะครับผมในส่วนของตัว Binah Insane นะครับ อ่าของผมก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวขอเปลี่ยนทีมก่อนนะครับ อ่า ก็เอาออกไปก่อนนะครับนะอันนี้อยู่ในช่วงของการซ้อมตีทอร์เมนต์นะครับ อ่าฮะ ก็อันนี้ผมก็จะใช้ตัวของอาโกะนะครับนะแล้วก็เอาอุยเข้ามาแทนนะครับ เดี๋ยวดี special โอเค อ่า อุยนะครับนะแล้วก็ set skill ครับก็เริ่มต้นที่ตัวอากาเนะนะครับผมนะแล้วก็อุยแล้วก็ตัวของฮิมารินะ ให้ระวังนิดนึงครับผมในเรื่องของการใช้ skill นะครับผมเพราะว่าตัวของฮิมาริกับอุยนะครับผมนะ skill จะทับกัน
わ、
ดังนั้นให้ระวังตัวส่วนนี้ด้วยนะครับ
私、先生、あ、もう。
อ่าโอเคครับงั้นก็ไปเลย มาเริ่มต้นก็ต้องลดกรอกก่อนเลยนะครับนะก็เอา skill อากาเนะครับผมแปะไปก่อนเลย
丁寧にお願いいたし
ลดลด defense ที่เรียบร้อยครับผมทุกคนจะได้ตีง่ายขึ้นนะแล้วก็เอาอุยอุยครับผมลดค่า cost ให้กับตัวของมิกะนะครับนะเดี๋ยวเราค่า cost สักหน่อยสักนิดนึง อ่าโอเคนะครับ แล้วก็ต่อเลยนะครับ
先生に頼みてなかったら。
แล้วก็เอาอาโกะครับผม buff ให้กับมิกะนะครับรอ skill มากิครับผมนะลดเกาะให้เรียบร้อยแล้วก็มิกะยิงเลยครับ
ここは私が守るから。皆さん、お掃除時こそお願いします。
ここは私が守るから。
อันนี้จะยิงทำไงดี
先生の頼みでなかったら。
อ่ะยิงไปก่อนแล้วกัน
くらえ。
เดี๋ยวงูมันจะวิ่งละ อ่าเราก็สะสมค่าคอร์สไว้นะครับ ลดให้กับตัวมิกะนะครับ
ここを少し補強して
แล้วก็ลดก่อให้เรียบร้อยครับ
お掃除、あなたたちは通れないわ。
อ่าโอเคนะครับ ที่เหลือก็จัดการครับผมลดให้มิกะนะครับ
分析完了。弱点はここを少し補強して。
อ้าวตายซะแล้ว โทษทีไวไปหน่อยครับ <laughs> อ่ะประมาณนี้ครับผมแนวทางการตีนะครับนะก็ค่อนข้างจะถือว่าเป็นอะไรที่เรียบง่ายครับ
みなさん。の
ในส่วนของตัวบีน่านะครับนะก็ลองไปทดสอบดูกันละกัน ที่เหลือก็ค่อยๆจัด skill ตามความเหมาะสมนะครับ ประมาณนี้พบกันใหม่ครับผมนะกับคลิปตี Torment จะผ่านหรือเปล่ามาช่วยกันแรงใจด้วยครับ บ๊ายบายทุกคน สวัสดีครับ